สามสิบเอ็ด นะครับ คนไทยเนี่ยช่วงวันนี้เนี่ยความสนใจน้อยลงไปเยอะเลยครับ นะเพราะว่าสมาธิเนี่ยจดจ่อกับหวยครับที่จะออกในวันพรุ่งนี้ฮะก็เลยนะครับลดลงไป อย่างไรก็ตามครับวันนี้น่าสนใจอย่างยิ่งครับ นะเพราะว่าแบดมินตันนะครับโดยคู่แรกนี่ก็ กุลวุฒิวิทิสารมือแปดของโลกเจอคาเร่โคโยแนนมือหกสิบจากฟินแลนด์เป็นรอบแบ่งกลุ่มชายเดี่ยว ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ น่าจะไปเก็บได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับตามเวลาประเทศไทยครับจะเป็นการเผชิญหน้าของรัชนกอินทนนท์ครับน้องเมย์ นะฮะในการแข่งขัน เอ่อเรากลุ่ม E มีสามคนนะครับแล้วก็ไทซื่อยิงที่จะเจอเป็นมือสามของโลกชาวไต้หวันน้องต่าย คู่นี้ตีกันมาโอ้โหบานเบอะเยอะแยะนะครับแทบจะจำกลิ่นจักระแร้กันได้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตาม เมย์เนี่ยหลังๆฟอร์มเริ่มมีปัญหาครับแล้วก็เจอกันก็จะแพ้บ่อยครั้ง เท่าๆกับที่ก่อนมาก็ทราบกันดีว่าบาดเจ็บนะฮะ แล้วก็ เมื่อวานนี้เมย์ชนะมาก็สัมภาษณ์ในท่วงทำนองว่า ไม่กดดันเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะสองสามครั้งเนี่ยในโอลิมปิกเกม เธอวาดหวังนะครับ นะแต่ครั้งนี้ไม่กดดันแต่นะครับไม่ได้ไม่หวังนะครับก็ยังหวังอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้มันแน่นอนครับ เอาง่ายๆเวลาเนี่ยสองทุ่มตามกำหนดนัดมาปรากฏที่หมู่บ้านตระกูลเฉินนะฮะแล้วไม่ต้องเรียกเสี่ยวเอ้อเสี่ยวเอ้อเอาซาลาเปาไส้หมูและไส้เป็ด แถมเจ้าเห็ดมาให้ด้วยนะครับแหมเป็นไงนะฮะก็เชียร์ให้กำลังใจน้องมาเรกันนะฮะ นักข่าวของเราวันนี้ครับเราก็จะต้องไปปักหลักกันที่สนามแบดมินตันนะครับและจากนั้นครับ ก็เวลาสี่ทุ่มยี่สิบสองนาทีครับจะเป็นมวยรุ่นเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมรอบสิบหกคนสุดท้ายครับน้องคารีมะนะฮะใบสนมณีก้อนนะครับจะขึ้นเวทีพบกับคุณดาวินามิเชลนะครับเจ้าภาพชาวฝรั่งเศสนะครับเจ้าของดีกรีเหรียญทองแดงรายการชิงแชมป์โลก นะครับ ลีมิงคุยกับคุณวิจารณ์พลฤทธิ์เมื่อวานนี้หมดอารมณ์ครับเพราะว่าน้องเฟียวนะฮะ จุฑามาศจิตพงศ์แพ้ไปอย่างแน่ได้ลุ้นนะฮะน่าชนะนะครับ แพ้โมร็อกโกตกรอบสิบหกแล้วก็พอกลางคืนเนี่ยนะครับปรากฏว่าเจ้าเหลิมครับนะฮะไม่ใช่เฉลิมอยู่บำรุงกับพี่วันนะครับ คุณทิติสันปั้นหมดนะฮะเป็นความหวังแล้วก็รอบ สิบหก เนี่ย แกเป็นมือวางเจอกับอะไรนะหมู่เกาะแคปเวิร์ดแคปแวดอะไรเงี้ยแอฟริกาใต้ครับ ดูประเทศดูชื่อชั้นแล้วก็น่าจะผ่านนะครับต่อยไปต่อยมาเนี่ยยกแรกแพ้ สองสาม ยกที่สองหนักเข้าไปอีกครับแพ้ขาดลอยครับยกที่สามก็ต้องน็อก ก็ทำอะไรไม่ได้ก็แพ้ไปนะครับ เฮ้ย ปวดหัวตัวร้อนเหลือเกินนะครับตอนนี้นะอ่ะก็ อย่างไรก็ตามนะครับ เชียร์กันต่ออย่าเพิ่งท้อครับ ทีนี้ดูมวยจบปุ๊บนะครับน่าจะประมาณสี่ทุ่ม ก่อนห้าทุ่มครับก็ต้องขยับเขยื้อนเคลื่อนกลาย กลับมาที่สนามแบดมินตันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า มีบาสปอป้อนะครับงานนี้จะเล่นในรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับซึ่งหมายความว่า เป็นรอบแปดนะฮะพูดง่ายๆแพ้กลับบ้านเลยนะฮะก็จะเจอเราเป็นมือหกของโลกเจอยูตะวาตานาเบ้นะครับเหลนของเอ่ออะไรนะนักนักมวยครับที่เคยต่อยกับพะเยาพุทธรัตน์นะฮะจิโร่วาตานาเบ้นะฮะ แฟนมวยยังจำกันได้นะฮะ ก็ไม่รู้เป็นหลานเหลนหรือเปล่านะฮะแม่นามสกุลอาจจะเหมือนกันก็ได้คุณวาตานาเบ้นี่ไปคู่กับอาริซะฮิกาชิโนะมือห้าของโลกจากญี่ปุ่นเจ้าของเหรียญทองแดงครั้งที่แล้วโตเกียวเกม ว่ากันว่าครับสถิติเจอกันมาสิบสามครั้งเราชนะห้าแพ้แปดนะครับ เจอกันล่าสุดในการโยเน็กซันไลที่ใช้มาก่อนนะครับเป็นสบู่ซันไลที่ใช้มาก่อนหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ อินเดียโอเพลเมื่อเดือนมกราบาสชนะไปสองต่อหนึ่งนะครับ เชื่อว่าวันนี้เนี่ยน่าจะแบบโอ้โหถูกใจ เอ่อเขาเรียกว่าคุณนายผู้ว่าเมืองกรุงปารีสเลยนะครับนะฮะตื่นเต้นเร้าใจแน่นะครับวันนี้ก็ฝากดูดึกดึกสักนิดนึงสำหรับแบดคู่ผสมนะครับแล้วก็หลี่หมิงก็มาถึงกรุงปารีสเนี่ย เข้าสู่วันที่เจ็ด ที่แปดรวดเร็วครับ สนุกทุกคราครับที่นักกีฬาไทยชนะเท่าๆกับที่เซ็งนะฮะ เบื่อหมดอารมณ์ทุกครั้งที่นักกีฬาเราแพ้นะครับโดยเฉพาะกีฬาที่เป็นความหวังนะฮะก็ติดตามชมนะครับแหมมีเสียงเอฟเฟกต์นะครับเราจัดเอฟเฟกต์ให้กับท่านผู้ฟังครับ นะเป็นเสียงจามครับนี่แบบธรรมชาติมากเลยนะ โอเคเชียร์ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ช่อง leeming Show กำลังทะยานเข้าสู่ผู้ติดตาม ห้าพัน คนนะครับไปละเดี๋ยวติดหวัดอีกสวัสดีครับพี่โอ้โห จามอะไรกันนักกระดานะคุณประตูเหรียญครับคุณประตูเหรียญ